จระเข้สุ่มอาอู้ สุ่มตะด้วนระนาดคุณครูหลวงประดิษฐไพเราะ
เย้เก่งมาก
บอกพ่อมาหาพี่ก่อนนะ
อ้าว 5 อะไรครับ
อันนี้จะเป็นการตรวจ ATK ครับ เพราะว่าการที่จะเข้าร่วมงานกับเราเนี่ยมันจะมี น้องๆ และผู้ปกครองและคนเยอะมาก เราก็เลยต้องมีมาตรการในการ ป้องกันเรื่องของโควิดนะครับ ลงทะเบียนเสร็จก็จะเข้าแถวตรวจ ATK ถ้าตรวจ ATK ผ่านแล้ว ไม่ขึ้น2ขีดเนี่ย เราก็จะให้ขึ้นไปสู่งานได้ข้างบน
ครับก็ เด็ก1คนแล้วก็ผู้ติดตาม1 คน
1 คนใช่ครับใช่
ก็เป็นมาตรการที่เราดูแลทุกคน
เป็นมาตรการครับ ใช่ครับดูแลทุกคนครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีกลุ่มของท่านอาจารย์ผู้ใหญ่
อ๋อ
ท่านผู้บริหารที่มาร่วมงาน หรือแม้กระทั่งอย่างน้องๆทีมงานที่มาช่วยจัดงานนี้ครับ
ครับ
เราก็จะ
ตรวจทุกคนเลยที่ขึ้นไป
ใช่ครับ
ประกวดมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อประกวดมาจำไม่ได้แล้วอะค่ะ
มากกว่า 5หรือเปล่าครับ
น่าจะประมาณ 5-6 ปีอะ
นะครับตั้งแต่ชั้นอะไรประมาณ
อยู่ป.4 ค่ะ
เหรอครับแล้วตอนนี้ม
ตอนนี้ม. 5 ค่ะ
5แล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใน ระนาดเอกระดับมัธยมศึกษาทำไมถึง
ก็คิดว่าการประกวดมันทำให้เราพัฒนา แบบวิธีการเล่นระนาดมากขึ้นถ้าแบบไม่ประกวดก็คงไม่ได้แบบมีเวลาซ้อมมากขนาดนี้ ก็ได้เพื่อนเหมือนกันค่ะ <laughs> ได้เจอคนใหม่ๆจากแบบ ทุกจังหวัดของประเทศไทย ก็บอกตัวเองว่าเรายังมีโอกาสเรายังมีเวลาเราก็ควรที่จะทำต่อไป <laughs> จนกว่าจะสำเร็จค่ะ
ครับครับแสดงความยินดีด้วยวันนี้ก็สำเร็จแล้วครับครับยินดีกับคุณพ่อด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สถิติเดชครับ
<laughs> มาซ้อมรางวัลอะไรครับ
ที่สองครับ
ที่สองรางวัลอะไร
นะ
ประกวดอะไรมาครับ
ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับ
อ๋อประกวดอะไรครับ
ประกวดระนาดเอกครับ
อ๋อครับครับยินดีด้วยครับ
ครับผม
ได้รับรางวัลอะไรครับ
คิวค่ะ
ครับรางวัลที่เท่าไหร่ปีไหน
ปี63ค่ะระดับประถมค่ะ
อ๋อ
ถ้วยพระราช
ถ้วยพระราชทานเหรอครับ แล้วตอนนี้2 ปีผ่านมาแล้วยังตีขิมอยู่ไหมครับ
ตีอยู่ค่ะ
<laughs> รับรางวัลอะไรคะ
รับรางวัลพระราชทานค่ะระดับประถมศึกษา
เครื่องดนตรีอะไรคะ
จะเข้ค่ะ
อ๋อของปีไหนนะ
ปี63ค่ะ
อ๋อ
จากโรงเรียนอนุบาลชุมชนบางบ่อค่ะ
อ๋อครูอ้อมหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ยินดีด้วย
นั่งไม่เรียบร้อย
ครู มาจากโรงเรียนอะไรยังไงครับ
มาจากโรงเรียนอนุบาลชุมชนบางบ่อค่ะ
ครับพานักเรียนมารับรางวัลอะไรครับ
ใช่ค่ะชนะเลิศจะเข้กับชนะเลิศสออูค่ะ
อ๋อของปีไหนครับ
ของปี63ค่ะ ค่ะ ส่งทุกปีค่ะ ตั้งแต่ปี6ตั้งแต่ครั้งที่1อะค่ะ ก่อนครั้งที่1อีก
อ๋อ
ค่ะเมื่อกี้ยังคุยกับน้องอยู่เลยว่า
เหรอครับ
ถ้าไม่มีการประกวดแบบนี้ เราก็จะไม่ได้รู้เด็กนักเรียนของเราก็จะไม่ได้รู้เลยว่าตอนนี้ตัวเองทำอะไรอยู่ แล้วก็พัฒนาไปถึงไหนแล้ว การประกวดนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกให้อย่างน้อยก็คือได้มาเห็นโรงเรียนอื่นได้ทำกันแล้วว่าเราเนี่ยพัฒนาไปถึงไหนแล้วเล่นยังไงแล้ว มันไม่มีเกณฑ์มาตรฐานในการที่เราจะมาประเมินได้เลยว่าเราอยู่ตรงไหน ถ้าไม่มีการประกวดอันนี้ค่ะ
ครับ
คือได้เจอเพื่อนๆ หรือว่าคุณครูทำความรู้จักคุณครูคนใหม่ๆ
อา
จากโรงเรียนอื่นๆได้เขาเรียกว่าอะไร ได้พันธมิตรนะพี่เครือข่าย
เครือข่ายเครือข่าย
อาดีครับดีครับดีครับ
ใช่ <chuckles>
โรงเรียนอนุบาลเดิมบางนางบวชวัดท่าช้างครับ
เป็นผู้ปกครองหรือเป็นคุณครูครับ
เป็นคุณครูครับรางวัลถ้วยพระราชทานครับชนะเลิศอันดับที่1ระดับเอกประถมครับคือผมมองว่ารายการนี้เป็นรายการที่ มันได้ช่วยให้เด็กๆมีความกระตือรือร้นในการที่จะอยากจะเล่นดนตรี แล้วก็ลักษณะในแนวทางการประกวด ถือว่ามันเป็น มาตรฐานและพื้นฐานที่ดี
ปีที่จะถึงนี้จะส่งมาอีกไหมครับ
ส่งแน่นอนครับ
ยังมีนักเรียนอยู่นะครับ
มีครับ
ดีครับยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
โรงเรียนมหาวชิรวุฒิจังหวัดสงขลาครับ
อ๋อครับครับก็เป็นโรงเรียนที่อยู่กับเรามาเนิ่นนาน
วันนี้ได้รับรางวัล ขลุ่ยครับแล้วก็จะเข้แล้วก็ซอด้วงครับอันนี้คุณครูโครงการห้องเรียนดนตรีโรงเรียนด้วยครับเป็นหัวหน้าโครงการ
อ๋อ อ๋อที่มหาวชิราวุธมีโครงการห้องเรียนดนตรีอยู่ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะเปิดรับ นักเรียนในระดับชั้นม.1 และม.4 ทุกภาคการศึกษาครับผม
อ๋อครับปีละสักกี่คนครับเทอมละสักกี่คน
ปีละ1ห้องเรียนครับห้องเรียนละ35คนครับผม
อ๋อแล้วเด็กๆที่มานี่เป็นเด็กๆที่อยู่ในโครงการห้องเรียนดนตรีด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับเรามีการ ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาเด็ก อยู่ต่อเนื่องแล้วก็อยู่ตลอดครับแล้วก็ผลักดันให้นักเรียนได้เข้า ร่วมการประกวดในเวทีต่างๆอยู่เสมอครับ
อ๋อครับ
ก็เด็กๆได้เรียนรู้ กลวิธีการบรรเลง แบบบรรเลงคนเดียวครับแล้วก็ได้เรียนรู้วินัยในการฝึกซ้อมครับผมแล้วก็ได้เรียนทักษะต่างๆเพิ่มเติมครับ
ครับ อา สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ประกวดกันกี่ปีแล้วครับเรา
ประมาณ 5 ปีได้ครับ
โอ้โฮเริ่มจากเครื่องอะไรบ้างอะครับ
เริ่มจากขลุ่ยเพียงออก่อนครับ ตอนประถมศึกษาครับ แล้วก็พอมาได้ที่
คุย
1ก็ขลุ่ยมัธยมศึกษา
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นจะเข้ พอจะเข้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาลองดูซออู้ครับ
อ๋อครับแล้วคราวหน้าจะอะไรดีครับ
ครับผม ได้
ระนาดหรือยังครับ
อันนี้ยัง ต้องดูก่อนครับ
<chuckles> หรือศุภมงคลนะครับ
ต้องดูก่อน ครับผมก็จะซ้อมประมาณ3 ชั่วโมงได้ครับ ซ้อมในที่ตัวเองไม่เข้ายังไม่เข้าใจอะครับ
อ๋อครับๆๆ
ครับก็ได้ทั้ง เพื่อนได้ทั้งเพื่อนแล้วก็ได้พัฒนาฝีมือตัวเองครับ
อ๋อเล่นต่อไปนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็แบ่งปันสอนผู้อื่นต่อนะครับ
ครับผม ครับผม
ยินดีด้วยครับ
ครับผม
ยินดีด้วยครับ
เดี๋ยวรวมประชุมก่อนใช่ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง ของไทยเว็บ
ใช่ครับ วิดีโอไหมครับ สวยงาม <laughs>